สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าวันนี้ป้าต๋อยจะมา จะมาแนะนำ การทำ ปลาตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดเรา ได้ปลาตัวเล็กๆแบบนี้มา เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ จะทิ้งก็เสียดายเพื่อนๆ เนี่ยลูกปลาแป้นได้มาเยอะ จะทิ้งเราก็เสียดาย แล้วก็เลย ทำ ขูดเนื้อ ทำ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ป้าต๋อยตัดหัว ตัดหัวแล้วก็บั้งข้างละทีเอาขี้ออกแล้วก็แช่น้ำเกลือ เนี่ยคือน้ำเกลือป้าต๋อยแช่น้ำเกลือ พอมีแดดเราก็เอาไปตากเพื่อนๆแล้วก็เอาไปตากก็เป็นเป็นปลาเค็มตัวเล็กๆอ่ะ พอแห้งแล้วเราก็ทอดกินกับแกงส้มทอดกินได้ทั้งตัวเลย เนาะ เนี่ยมันเยอะ ที่นี่เราจะขูดเนื้อเนี่ย เยอะได้มาเยอะมาก นี่ป้าต๋อยแช่เกลือไว้จะทำปลาเค็ม แต่เอามีแดดก็ตากเลย และไอ้นี่ก็จะทำขูดเนาะนี่ที่เราจะทำขูดก็เราต้องตัดหาง เนี่ยตัดหางตรงนี้ ตัดหางแค่นี้เพื่อนๆ เสียดายจะทิ้งก็ เนาะ ทำปลาเค็ม ทำปลาเค็มไว้กิน มันยังมีประโยชน์ถ้าเราทิ้งไปเราก็ไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยปลาเค็มตัดหัว แล้วที่ที่ขูดเนื้อเราก็ตัดแต่หาง ตัดแต่หางเอาแค่นี้ ที่ทำปลาเค็ม ตัดหัว บ้างข้างละที แล้วก็แช่เลย อันนี้ที่ ที่ขูดเนื้อ ตัดแต่หาง ตัดแต่หาง เราขูดเอาแต่เนื้อแล้วก็ เอาทำทอดมัน ขูดเนื้อมันเสร็จแล้วเราก็เอาไปผสมกับเครื่องแกงแล้วก็ทำทอดมันเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำทอดมันก็ เราก็ตำ ตำให้เหนียวแล้วก็ ใส่น้ำเกลือผสมน้ำเกลือ เอาไปปั้นเป็นลูกชิ้น แกงก็ได้แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลา ที่เขาทำลูกชิ้นปลาน่ะเขาก็ปนกันนั่นแหละบางทีก็เอาเนื้อปลานี่ด้วยแล้วก็ปนปลาอื่น เขาขูดขูดเนื้อแล้วก็ผสมกัน เนี่ย ตัดหางแบบนี้จนหมดเพื่อนเดี๋ยวเจ้าเพื่อนๆป้าต๋อยตัด ตัดหางเสร็จแล้ว ได้โคมนึงเลย <laughs> เดี๋ยวป้าต๋อยจะมา สอนวิธีขูดให้ดู เราก็เอาช้อน ขูดกับช้อนเพื่อนๆ แล้วก็เอา ปลายช้อนคีดคีด ขูดเนื้อออก เพื่อนๆเห็นไหมนี่แหละ วิธีขูดเนื้อปลา ปลาแป้นตัวเล็กๆวิธีขูดเนื้อปลา ป้าต๋อยตัดหางล้างเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย นำมาขูดเนื้อ อืม ไหม ต้องคนใจเย็นนะ ขูดได้ทีละนิดเองอ่ะ แล้วค่อยๆขูดไป จนกว่าจะหมดเพื่อนๆต้องใช้ความ อดทน <laughs> ต้องใช้ความใจเย็น ถ้าคนใจร้อนทำไม่ได้เนี่ย ต่อยเสียดายไม่รู้จะเอาไปทำไม แฟนป้าต๋อย จะทิ้งแรง แฟนป้าต๋อยบอกไม่เอาแล้วปลดไม่ไหวไปวางอวนมา ติดปลาแป้น ป้าต๋อยเสียดายไม่ทิ้งป้าต๋อยเอามาทำหมดเลย เนี่ย เนี่ยปลาเค็มนี่ก็เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆอืม เดี๋ยวพอมีแดดก็เอาขึ้นตาก นี่ก็เป็นปลาเค็มไว้กิน ทำปลาเค็มตัวเล็กไว้กิน ปลาเค็มลูกปลาน่ะ ที่เหมือนกับว่าลูกปลาทูนั่นแหละเพื่อนๆแต่นี่เป็นลูกปลาแป้น เราก็ทอดกรอบ ทอดเกรียมเลยเนาะเราก็กินได้ทั้งตัว ไม่ต้องทิ้งตรงไหน เพราะว่าตัดหัวแล้ว เดี๋ยวจะดูกันนะว่าปลากระมังนี้ป้าต๋อยจะได้เนื้อสักเท่าไหร่ บางคนก็ทำเป็นเลยนะ บางคนก็เคยทำแบบนี้ บางคนก็ยังไม่เคย เนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่เคยเนี่ย ดูตามป้าต๋อยเลย นี่แหละตัดหาง แล้วก็เอาช้อน หางช้อนมาขูด มันจะช้าสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ทำจนหมด ขูดทีสองทีมันก็ออกแล้ว นะขูดง่าย บางทีถ้าขี้มันแตกหรือว่าอะไรมันอาจจะปนไปมั่ง นิดๆหน่อยๆ ต่อยชอบกินเนื้อปลาแบบนี้ เอามาทำทอดมันนะ เอามาตำแล้วก็ผสมเครื่องแกง แล้วก็ปั้นทอด ต่อยทำกินบ่อยถ้ามีลูกปลาเล็กๆเนี่ย ไม่ก็ปลาหลังเขียว ปลาหลังเขียวป้าต๋อยจะแล่ แล่แต่เนื้อแล้วก็สับ สับให้ละเอียด มันก็อร่อยเหมือนกันปลาหลังเขียวก็ ทำได้หลายปลา แล้วแต่เราจะเอามาทำแบบไหน เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จกันอีกทีนะเพื่อนๆว่าเราจะได้เนื้อสักเท่าไหร่ โอเค เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆป้าต๋อยขูดเนื้อเสร็จแล้ว ปลา กะละมังนี้ป้าต๋อยได้เนื้อนี่ ป้าต๋อยได้เนื้อแค่นี้ นี่เนื้อปลาที่ป้าต๋อยแล่เอ้ยไม่ใช่ที่ป้าต๋อยขูดเนาะ เนี่ย เนื้อปลาจากลูกปลาแป้น ที่ป้าต๋อยขูดอะ นี่ นี่ก็ได้แล้ว นี่ แล้วป้าต๋อยจะตำเนาะ เสร็จจากขูดแล้วป้าต๋อยก็จะตำ แล้วก็ใส่น้ำเกลือ แต่นี่วิธีการที่ป้าต๋อยสอน ขูดเนื้อปลาแป้น ตัวเล็กๆ ก็เสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวพอป้าต๋อยจะ ทำ จะตำทำทอดมันอะไรเนี่ย เดี๋ยวป้าต๋อยจะทำคลิปมาให้ดู สำหรับคลิปนี้ป้าต๋อยขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า